เอ่อพอดีพวกผมจากทีมกู้ภัยแสงแก้วนะครับ ได้ขึ้นมารับแจ้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อวานไม่ได้ขึ้นมามันติดภารกิจนะครับ เราขึ้นมาถึงที่นี่สิบโมงห้าสิบครับ แล้วก็พวกผมนำสุนัขเคนายครับ เอ่อว่าจะมาร่วมค้นหาครับ พอดีมาดูจุดอ่า ตอนอ่าว่าจะเอาเสื้อครับเสื้อให้สุนัขเคนายดมกลิ่นเพื่อที่จะค้นหา แล้วก็ผมยืนอยู่ตรงระเบียงก็เหลือบตาไปมองเห็นว่า เหมือนน้องหรือเปล่าให้ญาติเขาลงไปดูว่าญาติผมว่าใช่ครับ โอเคครับ
นั่นน่ะฝนได้ตกอ่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อืม
หมูท้องกากาเสียงอะไร 啊，嗯，啊，爬落入木家干啊。
นะครับพวกเราทราบข่าวว่ามีเด็กนะครับ พลัดหลงสูญหายที่ดอยวาวีนะครับเมื่อวานนี้เราก็ได้พยายามช่วยกันนะค้นหาจนกระทั่งเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ พบศพที่อยู่ข้างบ้านนะครับอยู่คลองข้างบ้าน ซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามมองหากันอยู่หลายครั้งแต่ด้วยสภาพของเด็กอาจจะตัวเล็กแล้วก็จุดที่ ตกลงไปไปอยู่ อยู่ตรงซอกหินตรงนั้นเป็นความลึกพอๆกันก็เลยอาจจะทำให้นะคนที่ ค้นหาอาจจะมองไม่ดีถ้วนนะครับไปเจอวันนี้เราเจอแล้วนะครับวันนี้ก็ให้ ทางเจ้าหน้าที่วิทยาการแล้วก็พิสูจน์หลักฐานทั้งหมอทั้งนิติเวชมาช่วยกันนะครับในการพิสูจน์นะครับต่อไปคงจะรอในส่วนของขั้นตอน การตรวจพิสูจน์ของวิทยาการกับทางหมอนะครับแล้วก็จะให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะครับ
ในเบื้องต้นมีบาดแผลอะไรไหมครับ
เบื้องต้นมีบาดแผลที่ศีรษะนิดหน่อยนะครับส่วนรายละเอียดทางการตรวจเดี๋ยวต้องต้องรอหมออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
บริเวณศีรษะนี่เป็นบาดแผลยังไงนะครับ เกิดจากแรงกระแทกหรือว่า
ก็เป็นบาดแผลนะบาดแผล
ยังไงฮะ
ด้านไหนคะ
เล็กๆ
ด้านไหน
เมื่อกี้ หน้าผากด้านด้านขวามั้งด้านขวานิดหนึ่ง
มาด้านขวา
ด้านขวาและส่วนอื่นนะครับ
ส่วนเบื้องต้นยังไม่เจอนะ
เบื้องต้นพอถอสันนิษฐานว่าอาจจะเสียชีวิตจากการจมน้ำหรือเปล่าครับ
ยังไม่ทราบนะครับต้องรอรอก่อนรอก่อนนะครับต้องรอก่อนรอส่งให้ส่งตอนนี้ส่งตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
งั้นแนวทาง
มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายไหมฮะ
เบื้องต้นยังไม่เห็นนะครับที่ผมดูด้วยสายตาตาเปล่าที่พวกเราเห็นด้วยกันเมื่อกี้นะคิดว่าพวกเราเห็น
รอบข้างตัวน้องมีอะไรเป็นของสำคัญอะไรไหมครับหรือว่าไม่มีทรัพย์สิน
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวรอรอรายละเอียดที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะ
ประมาณกี่วันได้ผลการพิสูจน์ของพอถอ
ก็เดี๋ยวจะพยายามให้พนักงานสอบสวนเร่งให้นะครับถ้า
แนวทางการสืบสวนตอนนี้เนี่ยเอ่อแนวทางการสอบสวนเนี่ยค่ะยังคงอยู่ในเรื่องของการลื่นตกลงไปเองไหมคะหรือว่ายังไม่ตัดประเด็นไปเลย
ก็จาก ทุกประเด็นเราตรวจสอบหมดนะครับแต่ที่พบศพตอนนี้ก็เบื้องต้นก็สอดคล้องกับคำให้การของทางทางย่าเขานะก็จุดที่เกิดเหตุที่พวกเราเห็นอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
แต่ก็ต้องตรวจสอบทุกทุกเรื่องทาง
เราให้น้ำหนักไปที่เสียชีวิตจากเหตุอะไรครับ
ตอนนี้ยังยังยังไม่สามารถฟันธงได้ทุกอย่างนะครับขอให้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับโอเคนะครับขอบ
ผลนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยน่าจะทราบเร็วๆนี้ไหมคะกี่วัน
จะพยายามเร่งให้ครับเพราะว่าเป็นของส่วนของนิติวิทยาศาสตร์อีกส่วนหนึ่ง
อืมอืมค่ะ